สวัสดีจ้า คุณยายอยู่สวนหลวงค่ะ เดินค่ะ เดิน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 นู่นถนนยาวไปนู่นค่ะ แล้วก็เก็บภาพสวยๆเอาไว้ด้วยค่ะ ดูวิวนะคะ ทางที่คุณยายเดินมาวันเนี้ย ดูค่ะ คุณยายเก็บภาพข้างทางให้ดูค่ะ จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ ทางนี้คือที่ไหนอะโซนนี้วันเนี้ย แวะชมข้างทางก่อนค่ะ นี่คือต้นอะไร เยอะเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นเฟิร์น โซนนี้อะค่ะ เฟิร์นค่ะ นี่ก็ใช่นะคะ เนี่ย เยอะเลยค่ะ เฟิร์นทั้งนั้นล่ะค่ะ ค่ะ สวยสวย นี่ค่ะ เฟิร์นค่ะ นี่ค่ะ เขียว เนี่ยมีออกดอกด้วย สวยๆ สีม่วงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณยายพาเดินไปดูใกล้ๆ สวยน่ารัก แต่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นเฟิร์นไปหมดนะคะ นี่ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ค่ะ สวยค่ะ เสียงนกเสียงกา เสียงธรรมชาติ เป็นธรรมชาติมากค่ะ ธรรมชาติค่ะ อันนี้ตัวอะไร ตัวกระรอก กระรอกกระแต ยึบ ไปค่ะ คุณยายพาดูฝั่งนี้ค่ะ เดินเดินเดินมา มาถึงตรงไหนที่ยังไม่เคยเก็บภาพ คุณยายก็จะเดินเข้ามาเก็บภาพให้ดูนะคะ ที่คุณยายยังไม่เคยเข้ามาตรงนี้ มีแต่เฟิร์นทั้งนั้นนะคะ โซนนี้ค่ะ ค่ะ เดินชมไปค่ะ เสียงนกเสียงกาไปด้วย เขียวชอุ่มค่ะ นี่ออกดอกสวยจังเลยน่ะ สีอะไรอ่ะ <coughs> นี่ก็ออกดอกนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ดอก มีต้นนี้ ต้นนี้ออกดอกค่ะนี่ คุณยายจะถ่ายใกล้ๆให้ดู <coughs> โอ้ย เดินมาก็หอบ <coughs> ขอโทษนะคะ ไม่ปิดกล้องเลยค่ะ <laughs> คลิปคุณยายนี่ ธรรมชาติล้วนๆค่ะ ทั้งเสียงคนเสียงพูดภาพ ไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีแต่ง <laughs> คลิปคุณยายนี่แหละค่ะ เพราะอะไรคะ ทำไม่เป็นจ้าทำไม่เป็นจ้า จะเก็บภาพบรรยากาศแบบธรรมชาติเลยค่ะ แต่งภาพก็ไม่เป็น เสียงนก เคค่ะ เคโอเค <coughs> เก็บภาพ เก็บภาพไปเรื่อยๆค่ะ คุณยายมาทางนี้เอาเวียนหัวแล้ว จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คุณยายจะไปเก็บภาพอีกไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปถึงไหนเก็บไปถึงนั่นแหละภาพวันนี้ค่ะ ฝนตกเพิ่งหยุดนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าจ้า คุณยายกับหลานๆค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ